เลยค่ะ เป็นผู้หญิงชั้นล่างแล้วค่ะ ปกติเป็นผู้หญิงชั้นบน
พอดี พอดีไม่มีความหมายแล้วค่ะเทอมนี้
แถวนี้ อ๋อเขาปลดแล้วเหรอลูก ตายน่าดูนะ
ปลดแล้วค่ะ ให้หนูเปลี่ยนตำแหน่งให้เพื่อนบ้างค่ะ
อ๋อ เอ่อเนี่ยออนนาลินขึ้นชั้นชั้นบนแล้วค่ะ นะคะ
อรนรินทร์ top form ค่ะเทอมนี้
เอา top form โอเคเขาก็เขาเขาเขี่ยววชิรยาลงมาข้างล่างแล้วนะคะอ่ะเอ่อเดี๋ยวเราคุยกันก่อนลูกว่า วิธีการเก็บคะแนนว่าจะเป็นลักษณะของข้อสอบการพูดคุยกันการจัดการเรียนการสอนเทอมที่แล้ว รับได้ไหมลูก มีจะให้เพิ่มเติมหรือหนูจะเสนอแนะอะไรในเทอมนี้มีไหมคะ บอกได้เลยลูกคุยกันก่อนตั้งแต่ชั่วโมงแรก ไม่ว่าจะออนออนไลน์หรือไปใน onsite ก็ใช้ใช้เหมือนเหมือนกัน อะใครมีข้อเสนอแนะอะไรพูดคุยได้เลยลูก การถามและมีคะแนนพิเศษ ยังเอาไว้ไหมคะ เอาไหม วชิรยาเทอมที่แล้วได้เยอะได้ได้เยอะเอาเนาะเออ
เอาไว้ค่ะเอา เอาค่ะ
ใช่
เอา
โอเค เอาค่ะ เอาค่ะ ทศวรรษว่าไงลูก คนสี่ห้องหัวใจ แบบเทอมที่แล้วยังโอเครับได้ไหมลูก
ได้ รับได้ครับ
อ่า นี่แล้วสุภาพบุรุษอ๋อนี่ เอ เดี๋ยว ครูจะเรียกชื่อเขาผิดอีกไหมคะเนี่ย ปฏิพลไม่ใช่ พุทธิพร พุทธิพรนะ
ปฏิพลถูกแล้วครับ
เอาเหรอ <laughs> เรียกถูกแล้ววันนี้ โอเค ปฏิพลว่าไงลูก มีอะไรจะเพิ่มเติมไหมคะ เทอมนี้เสนอแนะได้มีไหมลูก คนอื่นก็ได้นะคะ หรือเอาเหมือนเดิมไปก่อน หรือว่ายังไงคะลูก ปฏิพลว่าไงลูก รับได้ไหมเทอมที่แล้ว
รับได้ครับ
รับได้ครับ
แต่ว่าตอนสอบกลุ่มมันจะแบบ มึน ๆหน่อย
อืม อ๋อโอเค ทีนี้ก็มีข้อเสนอแนะมาว่าตอนสอบกลุ่มน่าจะให้เวลามากหน่อย โอเค เดี๋ยวจะเพิ่มเวลาให้ นะคะ ให้มากหน่อย เพราะว่าบางคนต้องกว่าจะคิดและกว่าจะส่งคำตอบกันเนาะ อ่า โอเค ก็เดี๋ยวจะเพิ่มเวลาให้จากคราวที่แล้วนี่ประมาณกี่นาทีนะลูกจำไม่ได้แล้วสอบกลุ่ม สามนาที ไหมจำไม่ได้ กี่นาทีลูกที่สอบไปจำได้ไหม โอ้ยครูจะให้จำอะไรของเทอมที่แล้วเมื่อวานนี้ยังจำไม่ได้เลยปันปือ ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยเพิ่มกันนะคะ เดี๋ยวค่อยคุยกันปฏิพลยิ้ม โอเค เพราะฉะนั้นแนวทางการเรียนการสอนก็อาจจะ ใช้แนวทางของเทอมที่แล้วอยู่นะ รับได้นะลูกห้องนี้เกรดสี่กันลุย นะคะ ด้วยความรู้ความสามารถของนักเรียนนะคะ จะทางไหนก็แล้วแต่นะคะ เราจะไม่ล้วงลึกค่ะว่าเป็นความลับนะคะ จะใช้วิธีการกลยุทธ์แบบไหนก็แล้วแต่ แต่ว่าก็ถือเป็นความรู้ความสามารถของนักเรียน โอเคนะคะ เพราะฉะนั้นเหมือนเดิม ทีนี้ครูส่งผลการเรียนรู้ไปให้นักเรียนแล้ว จดเรียบร้อยยัง จดแล้วโอเคน่ารักมากกติกาการส่งงานของเราข้อตกลงอะไรยังเหมือนเดิมนะคะลูกลูกไม่ต้องจดใหม่ ก็คือหมายความว่าถ้าสมมติเรามีการเรียนการสอนกันและคุณครูบอกว่าส่งงานภายในชั่วโมง ก็อาจจะกำหนดว่าอย่างวันนี้เนี่ยเราจะหมดเวลาประมาณบ่ายบ่ายสองสี่สิบห้าถูกไหมลูก ใช่ไหมคะเพราะมันเป็นคาบคาบพิเศษก็เดี๋ยวอาจจะยืดเวลาให้ก็แล้วแต่คอยฟังแล้วกันว่าครูให้ระยะเวลาในการทำงานในแต่ละครั้งเท่าไหร่ เพราะว่าครูจะไม่ให้เป็นการบ้านนะเนี่ยจะพยายามให้เรียนทำเสร็จภายในชั่วโมงที่มีการเรียนการสอนมันจะได้ไม่ผูกพันไม่เกิดปัญหา ไม่อย่างนั้นถ้าครูให้เป็นการบ้านเดี๋ยววิชานุก็การบ้านมันไปชนกันถ้าบอกให้ทำภายในชั่วโมงหรืออาจจะเลทไปทั้งสิบ สิบห้านาทีมันพอได้นะคะไม่ถ้าไม่กินเวลาของคนอื่นนั่นแหละก็ต้องบริหารจัดการ โอเคลูกจ๋าเดี๋ยวเทอมนี้เรามาว่ากันด้วยเนื้อหาที่เราต้องเรียน เอ่อในส่วนของหนังสือที่หนูได้ไปอ่ะลูกจ๋า มันจะเขียนว่าชีววิทยาเล่ม เล่มห้าถูกไหมลูก ถามว่าใช้ไหมใช้แต่ยังไม่ใช้ตอนนี้นะคะ ตอนแรกเราจะใช้เล่มนี้ลูก หนูเห็นไหม หนูมีไหม มียังไม่มีก็โรงเรียนเขายังไม่ได้ซื้อให้ แต่ว่าเขากำลังดำเนินการ นะคะเห็นรูปแล้วน่าเรียนไหมลูก นี่ภาพโป๊นะเนี่ยภาพโป๊เนี่ยวันนี้ครูฉายภาพโป๊ให้ดูเลย นะคะ อ่า เทอมนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องของสัตว์ เออ เราเป็นสัตว์ไหม เป็นสัตว์ไหมคะ เป็นเนาะแต่เราใช้ว่าเราเป็นสัตว์ประเสริฐ ไม่รู้ประเสริฐเลิศเลอถึงสวรรค์ชั้นไหนเราไม่รู้แต่เราประเสริฐนะคะ ทีนี้ถ้านักเรียนดูในผลการเรียนรู้สมุดอยู่ใกล้ๆตัวไหมลูกไหนลองเปิดสิคะ เราจะเรียนเรื่อง อะไรบ้าง เรื่องแรกเลย ระบบอะไรนะคะลูกเปิดกล้องก่อนนะคะเดี๋ยวคุยไม่นานลูกไม่เกินสิบห้านาทีเดี๋ยวค่อยปิดไม่งั้นครูจะเหมือนคนบ้าพูดคนเดียวเนี่ยเดี๋ยวเป็นโรคจิตนะคะ โฮมซิกอยู่ อ่ะนะคะเรื่องแรกผลการเรียนรู้เราเรียนระบบอะไรลูก การ
ย่อยอาหาร
ย่อยอาหาร
เออย่อยอาหารถามว่าเมื่อกี้ ประสบการณ์ตรง กินหรือยัง กินยัง
กินแล้วครับ
กินแล้วตอนนี้รู้ไหมคะมันย่อยอยู่ คิดว่ามันย่อยอยู่ไหมคะ มีใครยังมีอะไรติดค้างอยู่ในปากกำลังกินกำลังย่อยอยู่เลยค่ะตอนนี้เรียนไปเคี้ยวไปอยู่มีไหมคะ
ครับ
ไม่มีตอนนี้คาดว่าน่าจะลงสู่อะไรแล้วคะเนี่ย เรียนมาแล้วระบบการย่อยของเราตอนนี้คิดว่าอาหารที่กินตอนนี้อยู่ตรงไหนแล้วคะลูก คิดว่าอยู่คิดว่าลงไปถึงไหนแล้วถึงตูดยัง
กระเพาะ ยังครับ
ไม่น่าจะถึงใช่ไหมแต่บางคนไม่แน่นะคะ ของหนูจะออกแล้วค่ะครูแต่น่าจะเป็นของเมื่อเช้าฮะ
ลำไส้ตรง เป็นคนลำไส้ตรงหรือเปล่า
บางคนลำไส้ตรงเออไม่แน่ใช่ไหมคะพอกินปุ๊บออกปั๊บเลยอันนั้นแสดงว่ากินแล้วมีประโยชน์ไหม
ไม่ไม่มี
ถ้ากินปุ๊บออกปั๊บลำไส้ตรงอย่างนั้นมีประโยชน์ไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีถ้าอย่างนี้ต้องไปเย็บตูดไว้ก่อนถูกไหมลูกหรือขมิบไว้ก่อน <laughs> หัวเราะปัตนิดาหัวเราะใหญ่แล้วเฮ้ยวชิรยาจ๋าตั้งแต่หนูไปเป็นผู้หญิงชั้นล่างในครูหาไม่ค่อยเห็นเลยเออส่งเสียงหน่อย
คิดถึงหนูค่ะหนูเข้าใจใช่ไหมคะ คิดถึงหนูใช่ไหม
เออเออเนี่ยเนี่ยไปเจอออนรินอยู่ไม่เป็นไร
เดี๋ยวหนูก็ขึ้นไปค่ะ
อ่า
ไม่นานค่ะ
อ๋ออ๋ออยู่ไม่นานเราจะไม่ยอมให้ใครอยู่แทนที่เรานานนะคะอ่ะทีนี้มันเป็นอย่างนี้ลูกจ๋าในเทอมนี้ถ้านักเรียนดูผลการเรียนรู้เราจะไม่ได้เรียนเฉพาะตัวเราใช่ไหมลูกเพราะทุกข้อมันจะใช้คำว่าอะไรลูกสัตว์ที่ไม่มีทางเดินอาหารสัตว์ที่มีทางเดินอาหารแต่ไม่สมบูรณ์แล้วก็สัตว์ที่มีทางเดินอาหารสมบูรณ์นี่คือเนื้อหาสาระที่มันนอกเหนือไปจากที่หนูเคยเรียนถามว่าการย่อยไหลเวียนเลือดภูมิคุ้มกันขับถ่ายระบบประสาทระบบสืบพันธุ์หนูเรียนมาแล้วตั้งแต่ประถมกับมัธยมต้นถูกไหมลูกแต่เราเรียนเกี่ยวกับอะไรคะตัวเราใช่ไหมลูกแต่เทอมนี้ไม่ใช่ลูกเรียนตั้งแต่อะมีบาพารามีเซียมนกไส้เดือนปลาไอ้ยะเยอะแยะเลยถามว่าทำไมเราต้องเรียนสิ่งมีชีวิตชนิดอื่นล่ะลูกทำไมไม่เรียนแต่ตัวเราทำไมต้องเรียนไส้เดือนด้วยทำไมต้องเรียนนกทำไมต้องเรียนหมารู้ไหมทำไมต้องเรียนรู้ไหม
ลำไส้มันระบบทางเดินอาหารไม่เหมือนกันหรือเปล่า
เออเพราะว่าสิ่งมีชีวิตมันมีระบบทางเดินอาหารที่ไม่เหมือนกันเออเดี๋ยวทศวรรษครูให้คะแนนทศวรรษก่อนจะผิดไหมคะเนี่ยไม่ผิดนะทศวรรษนะเอาไหมเนี่ย
เอา
แต่ว่าคนมีหัวใจสี่ห้องเอาไหม
เออเป็นคนเหมือนกันครับ
ยิ้มอ่ะให้บวกหนึ่งอ่ะเพราะว่าสิ่งมีชีวิตมันมีระบบการย่อยอาหารไม่เหมือนกันและการที่เราต้องเรียนเพราะอะไรลูกไม่แน่ขณะนี้ในบ้านของนักเรียนนักเรียนอาจจะเลี้ยงสิ่งมีชีวิตอยู่ก็ได้ถูกไหมคะทั้งที่ตั้งใจและไม่ตั้งใจใช่ไหมลูกบางคนมีแมลงสาบอยู่ในห้องนอนไม่ใช่รู้หรอกนั่นเลี้ยงไว้แล้วนะคะนุ่นอ่าทีนี้พอเราเลี้ยงสมมติแมลงสาบเราไม่ตั้งใจถ้าเราเรียนรู้เรื่องระบบการย่อยของมันเรารู้มันมีอวัยวะอะไรบ้างมันกินอะไรออกทางไหนเข้าทางไหนออกทางไหนถ้าเราต้องการตัดวงจรชีวิตมันเราทำได้นะ นักเรียนบอกหนูไม่จริงๆหนูไม่ต้องเรียนหรอกหนูกระทืบมันทีเดียวก็เรียบร้อยแล้วครูหนูไม่ต้องไปเรียนหรอก <laughs> แต่ในความเป็นจริงที่เราต้องเรียนเพราะเราอยู่แต่เฉพาะเราไม่ได้ไงถูกไหมลูกเราอยู่ในระบบนิเวศของโลกระบบนิเวศของหมู่บ้านของตำบลเราเราจำเป็นจะต้องเกี่ยวข้องกับสิ่งมีชีวิตชนิดอื่นเพราะฉะนั้นเราจำเป็นจะต้องเรียนรู้ เพื่อให้สิ่งมีชีวิตทุกชนิดเนี่ยมันอยู่ร่วมกันได้ เพราะเราจำเป็นจะต้องพึ่งพาอาศัยสิ่งมีชีวิตชนิดอื่นๆด้วยเราก็จะต้องต้องเรียนรู้ และที่สำคัญคือเรียนเพื่อเอาไปใช้ในการในการสอบด้วยนั่นแหละสำคัญ นะคะโอเคอ่ะ ทีนี้วันนี้นะคะเดี๋ยวคุณครูจะส่งเนื้อหาไปให้เพราะตอนนี้หนูไม่มีหนังสือถูกไหมลูกเดี๋ยวคุณครูจะถ่ายข้อมูลประมาณสักสี่ห้าแผ่น นะคะซึ่งในเนื้อหาตรงนั้นเนี่ยก็จะมีตั้งแต่ตัวอย่างของสิ่งมีชีวิตที่ไม่มีทางเดินอาหาร มีทางเดินอาหารแต่ไม่สมบูรณ์ แล้วก็มีทางเดินอาหารสมบูรณ์แต่ยังไม่รวมตัวเรานะยังไม่รวมมนุษย์ ถามว่าส่งไปให้นักเรียนทำอย่างไรลูกให้นักเรียนทำอะไร อ่าน วิเคราะห์สังเคราะห์ แล้วสรุปออกมาว่า สิ่งมีชีวิตแต่ละชนิดเนี่ย มันมีอวัยวะอะไรบ้างที่ใช้ในการย่อยอาหารหรือมันมีอวัยวะใดบ้างที่ใช้ในระบบทางเดินอาหารของมัน ซึ่งเชื่อได้ว่าน่าจะไม่เหมือนกัน ทีนี้เรียนบอกว่าครูขาถ้าหนูไม่เอาที่ครูส่งมาให้ได้ไหมได้ ลูกไป search จาก Google ก็ได้หรือนักเรียนอาจจะพูดคุยกันกับเพื่อนด้วยกันแล้วสังเคราะห์ออกมาเป็นความรู้แล้วก็บันทึกมาก็ได้ ถามว่าครูขา หนูเขียนเป็นความเรียงได้ไหมได้หนูทำเป็นตารางได้ไหมได้หนูทำเป็น mind map ได้ไหมได้หนูวาดรูปได้ไหมคะ บางคนชอบวาดรูป เดี๋ยวเผื่อมีไส้เดือนหนูอาจจะวาดไส้เดือนและหนูอาจจะชี้บอกอวัยวะเหมือนกับที่ครูส่งไปให้ก็ได้ เสร็จแล้วเดี๋ยวชั่วโมงหน้า เราจะมาคุยกันเพราะในผลการเรียนรู้ถ้านักเรียนเห็นมันจะใช้คำว่าอะไรลูก สืบค้นแล้วก็อะไรลูกอธิบาย เปรียบเทียบถูกไหมลูก ใช่หรือบางข้อใช้คำว่าอภิปราย นั่นหมายความว่านักเรียนจะต้องใช้วิทยายุทธในการสืบค้นสืบค้นวิธีไหนล่ะลูก <laughs> พูดคุยกับเพื่อน แลกเปลี่ยนเรียนรู้เราไม่ใช้คำว่าลอกนะคะ รุ่นเราเอ่อเราไฮโซเรามีมันสมองเราไม่ใช้คำว่าลอกเพื่อนเราใช้คำว่าแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และสืบค้นจากการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนใช่ไหมคะและพอแลกเปลี่ยนแล้วเออเราก็คิดเหมือนเธอเพราะนั้นถ้าเราสรุปเหมือนเธอเราไม่แปลก <laughs> นะคะ หรืออาจจะสืบค้นจากอะไรลูกอากูหรือ Google ของเราก็ได้ หรือจากที่คุณครูส่งเนื้อหาไปให้ก็ได้ แล้วแต่ สืบค้นเสร็จแล้วทำไมลูกอธิบาย อธิบายอย่างไร ในขั้นแรกก็คืออธิบายโดยการเขียนให้ครูดูก่อน ใช่ไหมลูก แล้วชั่วโมงหน้าครูจะเอาสิ่งที่นักเรียนเขียนมาพูดคุยกัน แล้วเราจะมาเปรียบเทียบกันแหละลูก ว่าทำไมพานาเรียกับนกมันถึงมีอวัยวะที่ใช้ในการย่อยอาหารไม่เหมือนกัน แล้วอวัยวะแต่ละอย่างทำหน้าที่อะไร โอเค อ่ะ มีใครจะซักถาม เดี๋ยววันนี้นักเรียนจะต้องโพสต์งานส่งครูนะคะ โดยตั้งอัลบั้มใหม่นะ เป็นชีววิทยา เทอมสองทับสองห้าหกสี่ โดยงานที่นักเรียนจะต้องส่งคือหนึ่ง ผลการเรียนรู้ และสอง สรุปสาระสำคัญ ของการย่อยอาหารของสิ่งมีชีวิต ที่ไม่มีทางเดินอาหาร มีแต่ไม่สมบูรณ์ แล้วก็มีสมบูรณ์ ซึ่งมีแล้วสมบูรณ์นั้นยังไม่ต้องเอาของคนมา เอาเท่าที่ครูส่งไปให้ก่อน แต่เนื้อหาสามารถเซิร์ชจากที่อื่นได้ โอเค ทำใส่สมุดด้านไหนลูก ถ้าเป็นการสรุปเนื้อหาสาระแบบนี้ใส่สมุดด้านไหนลูก ด้านหน้า
ด้านหน้าครับด้านหน้า
จ้า จ้า ใครมีสมุดเดิมคิดว่ายังเหลือเยอะพอใช้สมุดเดิมได้นะคะลูก เดี๋ยวเราและหนูก็เขียนภาคเรียนที่สองทับหกสี่ เดี๋ยวพอเปิดเทอมมาก็ ก็ได้ ก็ได้หาง่ายๆ โอเค อ้าว ใครไม่เข้าใจสงสัยตรงไหนถามมีไหมคะลูก มีไหมจ๊ะ
ครูครับเมื่อกี้ครูได้บอกวันส่งมายังครับ
ครูได้บอกว่าส่ง อ๋อ ยังไม่ได้บอกเวลาส่งใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
เราหมดเวลา สิบสองสี่สิบห้า วันนี้วันพฤหัสนี่ คาบสุดท้ายว่างไหมอ่ะ ว่างไหมอ่ะ อ่ะ เงียบ อ่ะ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นเดี๋ยวคุณครูส่งเนื้อหาไปให้ดูก่อน แล้วหนูลองบอกครูซิว่าหนูจะส่งครูได้ประมาณ เวลาเท่าไหร่
ขอถึงสองทุ่มค่ะ ไม่ค่ะ เพราะว่าวันนี้มันมีบางคนที่ว่าลาเขาติดธุระเขาส่งไม่ได้ด้วยค่ะ อยากส่งพร้อมๆเพื่อนค่ะ
อ่าไม่ได้ค่ะ ไอ้พวกกีฬาในอีกเรื่องหนึ่งน่ารักทีเดียวเชียว เดี๋ยวตอนนี้เข้ามากี่คน ยี่สิบเจ็ดคน ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดที่รักวันนี้ใครขาดบอกครูมาเร็ว ยี่สิบเจ็ด ธีรวัฒน์ ยี่สิบแปด กรชวัน ยี่สิบเก้า เพราะเขาขออนุญาตลา อีกคนหนึ่งใคร เบญจพลครูแน่เลย ใช่ไหมครับ ใช่ไหมคะวชิรยาจ๋า ชัยเบนครูใช่ไหมที่ขาดอีกหนึ่งคนใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นก็แสดงว่าสามคนครบสามคนนี้เดี๋ยวครูโพสต์ไปในไลน์เองว่าส่งงานเมื่อไหร่ทีนี้พวกหนูอ่ะเดี๋ยวครูส่งไปให้ดูก่อนเนื้อหาไม่เยอะหรอกลูกจริงๆส่วนมากมันเป็นภาพอ่ะหนึ่งสองเพราะห้องอื่นก็ให้เวลาพอๆกันกับหนูลูกแต่ให้ถึงสองทุ่มไม่ได้ที่รักเดี๋ยวหนูหลับก่อนแล้วตื่นมาทำไม่ได้เดี๋ยวหลับเพลินต้องทำเลยค่ะอ่าแป๊บหนึ่งนะคะส่งแล้วอืมแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งโอเคไปแล้วจ้าเพราะฉะนั้นถ้าดูแล้วเนี่ยหมดเวลาก็คือบ่ายสองสี่สิบห้าอ่ะหยวนหยวนนะสามครึ่งเพราะว่าห้องอื่นก็ให้เวลาประมาณนี้
ใช่ค่ะ ครูขา
อ่ะจ๋า
สี่โมงครึ่งไม่ได้เหรอคะ
อ่ะอ้อนมา ทำไมล่ะคะคือวชิรยาจะทำวิชาอะไร
นะคะสี่โมงครึ่งนะคะครูขานะนะนะ
วชิรยาจะทำอะไรบอกครูมาก่อน
ไม่ได้ทำอะไรค่ะแต่คืออยากแบบอยากทำออกมาให้ดีๆค่ะแบบสี่โมงครึ่งได้ไหมคะ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยวครูถามอ่าพุทธิพุทธิพรก่อน
เอาอีกแล้วค่ะพุทธิธรอีกแล้ว
เขาชื่อปฏิพล
ปฏิพล
อ่าเดี๋ยวครูถามลูกชายครูก่อนในขณะที่เรียกชื่อปฏิพลวชิรยาขอสี่โมงครึ่งปฏิพลขอกี่โมง
ห้าโมงครับ
โอ้
สุดยอดปฏิพล
ย
ด้วย
สุดยอดห้าโมงไปเลย
อ่ะ สี่โมงครึ่งกับห้าโมงลบกันแล้วเหลือกี่โมง
เดี๋ยวห้าโมงเหมือนเดิมครับ
<laughs> ตลกแล้ว
พอดีตอบหกครึ่งค่ะผมไม่
อ้าวโอเค สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีโอเค
โอเคค่ะโอเค
โอเคอ่ะวันนั้นสิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะจ๊ะเดี๋ยวคุณครูโพสต์ไปในไลน์นะว่าส่งงานสิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีเพราะฉะนั้นคนที่ลาถ้าส่งไม่ทันตามกำหนดนี้ก็ถือว่างานครั้งที่หนึ่งเขาไม่ได้ส่งเนาะโอเคไหมลูกยกเว้นถ้าเขามีเหตุจำเป็นจริงๆว่าเขาป่วยหรือเขาอยู่ตรงไหนเขาไม่มีสมุดเดี๋ยวเขาเขาเขาคุยส่วนตัวกับครูเองนะโอเคอ่าเพราะฉะนั้นตามนี้จ้าเด็กๆ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
bye bye ทำงานนะตั้งใจอย่าลืมว่าคะแนนตรงนี้ห้าคะแนนนะปีคราวที่แล้วเทอมที่แล้วได้กันห้าคะแนนหมดเสียดายอย่าทิ้งโอเคจ้าอ่าส่งงานอย่าลืมสร้างอัลบั้มใหม่นะคะ